ตอนที่สิบสี่ อะ หน้าอกฉัน นายอยากจะถีบหัวส่งฉันออกไปตรงๆเลยใช่ไหม เจิ้งเหยียนไม่ตอบ ได้แต่จับหน้าอกหอบหายใจ เฉียวหยางถาม นายแน่ใจว่าจะเท ขี้ขลาดจริงๆ นาย นายออกไปทำไมน่ะ เจิ้งเหยียน เจิ้งเหยียน เฉียวหยางคิดในใจ ยังคง ยังคงคิดจะหนีหรือ เมื่อกี้ เมื่อกี้ยังแรงไม่พอหรือไง ยังไม่เข้าโหมดร้อนรุ่มอีกหรือ นึกว่าจะใช้เวลาสักพัก แต่แท่งไม้นั่น มันก็กำไม่รอบแล้วอ่ะ เป็นไปไม่ได้ ไอ้หมอนั่นมันไฟลุกแล้วนี่ ถ้าไม่ใช่เพราะความผันผวน ผิดปกติของพลังจิตของเขาเมื่อกี้นี้ เขาคงไม่อาจเคลื่อนไหวได้อีกแน่นอน เจิ้งเหยียนเดินออกจากห้องนอนไป เฉียวหยางก็ตามออกมาด้วย ฉันยังไม่เชื่อแกหรอก ฉันไม่สนว่านายจะหนีไปไหน วันนี้ยังไงก็ต้องได้ทำ เฉียวหยางเดินตามเจิ้งเหยียนมาจนถึงลานจอดรถ ตะโกน หยุดนะ เจิ้งเหยียน นายหยุดเดี๋ยวนี้ ทำไมนายจะต้องรีบร้อนขับรถหนีด้วย ฉันไม่กินนายหรอก เฉียวหยางยังคงเรียก เจิ้งเหยียน นายฟัง และยื่นมือจะไปจับตัวคน แต่เจิ้งเหยียนกลับปัดมือออก อย่ามาแตะผม สภาพเจิ้งเหยียนแทบจะดูไม่ได้เลย ไหวไหมลูกพี่ เฉียวหยางเมื่อเห็นแบบนี้ก็ทำอะไรไม่ถูก หน้าซีดไปเหมือนกัน เจิ้งเหยียนพยายามเค้นคำพูด บ้าน ที่บ้าน ไม่มีสงบจิต ผมจะไปซื้อเดี๋ยวนี้แหละ เจิ้งเหยียนถอดรองเท้า แล้วบอก ใส่มันและขึ้นไปรอข้างบนเถอะ เฉียวหยางตอบกลับ ไม่ต้องการมัน เจิ้งเหยียน ฉันไม่เข้าใจนายจริงๆ ตอนที่ฉันเมา นายยังมานอนกับฉัน ด้วยกันกับเจิ้งเจียได้ ตอนนี้นายเป็นผู้สูงศักดิ์ขึ้นมาหรือไง ผมขอโทษ ผมขอโทษ ฉันไม่ต้องการคำขอโทษของนาย ยังดูไม่ออกอีกหรือ ตอนนี้ที่ฉันต้องการก็คือนาย เจิ้งเหยียนถอยหลังจนไปชนกับรถดังตึง แล้วก็ก้มหน้าไม่พูดอะไร ไม่รู้คิดอะไรอยู่ ก่อนจะเอ่ย คุณต้องการผม อย่า อย่าล้อเล่นกับผมเลย เฉียวหยาง คุณยังโกรธผมอยู่ใช่ไหม ขอโทษนะ แต่ว่าผมตอนนี้ ผมทนไม่ไหวจริงๆ ผมกลัวว่าผมจะทนไม่ไหว พูดไปก็ยิ่งสับสน ทำไม ทำไมคุณใช้พลังทำให้ผมเข้าสู่อาการติดสัตว์ได้ ผมตอนนี้ ผมต้องไปทำให้หัวเย็นหน่อย เฉียวหยางพูด ฉันรู้ ไม่สบายตัวใช่ไหม แต่ว่านะ เสี่ยวเหยียน พร้อมกับปล่อยพลังเยียวยาให้เจิ้งเหยียน นายสามารถออกไปเจอผู้คนได้หรือ ด้วยสภาพของนายตอนนี้ เฉียวหยางไม่พูดมือเปล่า ยื่นไปจับเจิ้งเหยียนด้วย เจิ้งเหยียนเอ่ย ไป ออกไป เฉียวหยางนอกจากจะไม่ออกไป ยังจับหางของเจิ้งเหยียน พร้อมปล่อยพลังเยียวยาอยู่ตลอด เหลือบสายตามอง ก่อนเอ่ย ดูเหมือนมันจะชอบนะ นายนี่นะ เจิ้งเหยียน เฉียวหยางเล่นกับหางแมว และหางแมวก็ดันไม่อาจต่อต้านได้ ให้ฉันช่วยนายเถอะ ถ้านายรู้สึกดีแล้ว ฉันก็จะไม่โกรธอีกต่อไป เจิ้งเหยียนถูกล่อลวงด้วยคำพูดของเฉียวหยางซะแล้ว มือที่กันเฉียวหยางเอาไว้ก็ปล่อย ไม่ต่อต้านอีกต่อไป พวกเราขึ้นไปบนรถเถอะ จากในภาพคงไม่น่าจะมีอะไร แต่ว่าเจิ้งเหยียนกำลังต่อต้านอีกครั้ง ถอยไป ถอยไป เฉียวหยางพูด อย่าขยับสิ แผลที่นายกัดฉันที่คอยังไม่หายดีเลย เฉียวหยาง เพื่อป้องกันนายไม่ให้กัดคนเหมือนหมาบ้า ยังคงมัดเอาไว้ดีกว่า เป็นเด็กดีหน่อย อย่าจ้องฉันแบบนั้นสิ ฉันกำลังช่วยนายอยู่นะ คิดในใจ ฮ่า ไอ้สารเลวสองคนนี่ ได้ประโยชน์จากหน้าตาจริงๆ สีหน้าแบบนี้ ถ้าเป็นแฝดกัน เวลาจูบ จะรู้สึกเหมือนกันไหมนะ คิดไป เฉียวหยางก็กลืนน้ำลายไปด้วย นี่ ฉันกำลังคิดอะไรอยู่เนี่ย ฉันต้องรีบทำให้เสร็จๆสิ โดนเจิ้งเจียไอเด็กเวรนั่น ฉีดยาไปแล้วไม่ใช่หรือ ยังจะมาจูบดีไม่ดีอะไรอีก เฉียวหยางสั่ง เปิดปาก เจิ้งเหยียนก็งงสิคะ กัดเอาไว้ด้วยตัวเอง เจิ้งเหยียนพูด อย่าให้มันมากเกินไปนะ เฉียวหยางกลับหมดความอดทน การป้องกันสองชั้น เจิ้งเหยียนมองเสื้อพูดไม่ออก เฉียวหยางกลับหมดความอดทน ในเมื่อหมาน้อยฟันน้ำนมชอบกัดอะไรสักอย่าง มันจึงควรกัดเสื้อของตัวเองเอาไว้ เฉียวหยาง ฉันเป็นห่วงนายขนาดนี้ นายควรจะขอบใจฉันไม่ใช่หรือไง เจิ้งเหยียน ครั้งก่อน ฉันพยายามจะไกด์เยียวยานาย แค่พูดว่า ขอบคุณพี่ชาย คงไม่มากไปใช่ไหม เจิ้งเหยียนที่น่าสงสาร พยายามออกเสียง ขอบคุณ พลังงานของเฉียวหยางยังคงไหลเวียนตามร่างกาย จนเจิ้งเหยียนเริ่มทนไม่ไหว นายขอบคุณอะไรฉัน พูดให้ชัดเจนสิ อย่าคายเสื้อออกมาล่ะ ฉันคือใคร ที่ช่วยยื่นมือ ตอนนี้คือพูดไม่เป็นภาษาเท่าไหร่นะ ต้องบอกว่าเฉียวหยาง นายนี่มันร้ายกาจมาก รังแกน้องชายได้ขนาดนี้ ขอบ ขอบคุณเฉียวหยาง ที่ได้ช่วยไกด์เยียวยา นั่นแหละ ถูกแล้ว มิต้องเกรงใจ เสี่ยวเหยียน ตอนแถม เจิ้งเจียตื่น ทำไมมันหนาวขนาดนี้ เจิ้งเหยียน ข้าวเสร็จแล้ว เฉียวหยาง รีบดื่มยาซะ เจิ้งเจีย หิมะตกแล้ว ไปเล่นข้างนอกกันเถอะ ทุกคนเล่นกันในแบบที่ตัวเองสนุก เฉียวหยางเล่นแรง ก้อนใหญ่ขนาดนั้น หัวแตกไหมนั่น คุณบ้าไปแล้วเหรอ วันนี้นายกับฉันต้องตายกันไปข้างนึง เข้ามาเลย ผมไม่เคยแพ้สงครามลูกบอลหิมะหรอก วันนี้จะทำให้นาย พรึบ ลูกบอลหิมะควบคุมทิศทางไม่ได้ ทั้งสองพี่น้อง ได้แต่ยืนมอง เจิ้งเหยียนตะเกียกตะกาย เมื่อเจิ้งเหยียนลุกขึ้นได้ ก็เริ่มเหงื่อตก ฉันจะช่วยนายสร้างใหม่นะ พี่ชายจะชดใช้อันที่ใหญ่กว่าให้ แต่ แต่น้องเจิ้งเหยียนกลับมองกองหิมะนั่นมิพูดอะไร มาสกะ เมื่อเจิ้งเจียเห็นมือน้อยๆ หยิบก้อนหินก็อุทานออกมา เจิ้งเหยียนนำหิมะมาโปะบนก้อนหินนั้นซะด้วย เสร็จแล้ว ตัวใครตัวมันสิคะ หนีตายไปเลยสองพี่น้องบ้าบอ จบแล้วค่ะ แล้วจะมาต่อตอนต่อเร็วๆนี้นะคะ